Yeah, ปหมเป็นไหมมดเไป้ี่เปาเจ้าง่ายสาวโจรหมดคำว่างสิ้นกั

ประกอบกันเป็นเบอร์เกพี่เขาไลิงจุปากงจุกปากเม่ของอะไรร่อยมากเลยม่นี้ดี่ว่าออเป็นไงบ้างครับพี่เป้าอเอ้ยนี่พี่เป้าตัวจริงจริงเลยเหรอตัวจริงเลย่เรอ ไดเลยยิงสภาพตรงนี้ก็ได้เป็นอะไรไปครับผมต้งไกครับเป็ไปครับนะดูสิ้อะไรบอกยินตรงนี้ได้เต้าตะเลียไอสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์อู๋ไม่ใช่โกศอ้าวเอาองี้แล้วกันนะพี่เป้าท้าทายการขับไยแล้วกันครับพ่อเจ้าชู้จงเลยยักคิ้วให้ใครนักหนาเนี่ยแล้วปากชืดเจ็ดยดด้วยนะไม่ดีวะ อายุเยอะแล้วก็อยากจะไปลงโบท็อกซ์มันก็เลยตึงทั้งแรกเจ็บไม่ไหวเลยบอกบอกว่าข้างเดียวพอแล้วทำไมไม่ฉีดให้มันเท่ากันล่ะคะไม่รู้ว่าฉีดโบท็อกหรือเอาแม่แรงมายกคิ้วดูนะนี่ฉีดเท่ากันมันจะได้ตึงตีนเเดียวกันใช่ไหมใช่นั่นแหละยกบนทั้งไม่ใช่โบท็อกหรออะไรนะเป็นอัมพาตครึ่งซีดีนะยังจะหายนะอะไร อีกที่อีกทิ่งนึงเก็บไปกินมันหลังนะใช่เนี่ยต้องเอาไปอะไรเนี่ยไม่ใช่ไก่ต้มน้ำปลากทาักทไทยไอทานตะวันนะเธอ,อศูนย์ศูนย์ ก็ให้มีน้ำหอวไปเรื่อยเลยทำไมต้องให้มีน้ำหอวไปเรื่อยเลยแล้วข้างหลังก็เยอะตองแอบนความพอได้แล้วเออเขาจะพูดก็อาหบอาหบอยู่เนี่ยตีอะไรตั้งหลายทีทีเดียวมาแล้ว พ่อไม่ถูกใจมันแล้วพ่อไยักยือมันทำไม